หนูทำอะไร
ใส่มือ
เล่นอะไร
นี่ ใส่พระ อันนี้สามองค์อันนี้สองอัน ปู่ท้าวเวสสุวรรณอันนี้ก็ของปู่ท้าวเวสสุวรรณอันนี้ก็ของปู่ท้าวเวสสุวรรณ
เหรอ
พวกนี้ก็เป็นพระ
แล้วทำไมหนูต้องใส่เยอะแยะขนาดนี้
กลัวผีมาเยอะ
โอ้ยมันมีผีอยู่เหรอ
มี
เคยเห็นไหมผีอ่ะ
เฮ้ย
เคยเห็นที่ไหน
กาเกยา ละเลโรที
ไหน ไหนพระมีกี่องค์
สาม
สามองค์เลยเหรอ
อันนี้ปู่ท้าวเวสสุวรรณของปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้ก็ ของพระ อันนี้ก็ของปู่ท้าวเวสสุวรรณสองอัน อันนี้เม็ดศักดิ์สิทธิ์นะ เนี่ยเม็ดวงกลมอันนี้ก็เส้น บาร์บีคิวแห่ไม่ใช่ พระ
แล้วเอาของใครมาใส่พระน่ะ
อันนี้ของพ่อ อันนี้ของคิน อันนี้ของพี่พีท
เหรอ
มีนู่นด้วย
อืม อันนั้นไม่ถ่ายไปดูแล้ว
หันไปดูสิ เอากล้องหันไปดูนั่นน่ะ
ไม่ดูน้องคินก็พอ
ดูดูดูจิ๊ดจิ๊ด
โอ้เยอะแยะไปหมดเป็นเซียนพระเหรอ
อ่ะ
โตขึ้นจะเป็นอะไร
คน มันสวนไม่เป็น
โตขึ้นเป็น เหรอ แล้วเป็นไข้เหรอทำไมได้ติดเจล เป็นไข้เหรอเมื่อไหร่จะหาย
เป็นไข้ อีกกี่วันอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะชาติหน้าเลย
เอ้า
ไม่รู้แหละ น่าจะ4 วัน
พระเนี่ยจะใส่ไปกี่วัน
10 ปี
จะใส่นอนด้วยเหรอ
อ่ะฮะ
โอ้ยเนาะ
มันจะใส่ไปเป็น10 ปีเลย
เหรอ
อือฮึ
ไม่ใส่ไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ไม่ใส่
โอ้ไม่กลัวเพื่อนขโมยเหรอ
ไม่กลัว มันใส่ไปองค์นึงก็คือองค์นี้
เหรอ
อือฮึ เพื่อนตู้เซมน้องคินไม่โดนครูดาเลยใส่ไปก็ไม่โดน
เหรอ
อืออันนั้นองค์หนึ่งอันนี้องค์สาม อันนี้องค์สอง